สวัสดีครับผมสวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับกับเซลแมนมื้อนี้มีรถมาฝากกันนะครับผมเดี๋ยวจะไล่ทายไปทีละคลิปทีละคลิปนะครับคลิปละ2ขั้นไป มาถึงเช้าๆมาก่อนหมู่เลยครับถ่ายคลิปก่อนหมู่เลยเนาะ ก็สิได้ผู้ใดที่เห็นก็สิได้จองก่อนหมู่ก็สิได้รถงามกว่าหมู่นะครับ นี่คันนี้งามๆเลยครับนี่ รถปี64ครับใช้งานแค่1,667ชั่วโมงครับรถปี64สีใหม่เอี่ยมเลยครับข้างล่างบ่ต้องห่วงเลยสีแทบบ่ถลอกเลยครับ ผมไม่มีเต็มๆเลยนะครับยางหน้ายางหลังนี่ เต็มเบิดนะครับผม ข้างล่างนี่ไซกิ้งเลยนะครับ รถปี64ครับผม เป็น L5018 DT นะครับ ระบบก็คือกันเบิดแล้วครับผม DT SP ก็คือกันเบิดนะ ข้างล่างไซกิ้งเลยครับสภาพดีนะครับข้างล่างข้างบนบ่มีตำหนิเลยครับคันนี้นะครับ รถปี64ครับราคาเงินสดตัวนี้เป็นรุ่นปรับฐานล้อนำนะครับ ปรับฐานล้อได้นำอยากได้ล้อแคบล้อกว้างปรับได้ครับข้างหลังก็ไซครับข้างหลัง นี่บ่มีห้อยซ่อมแม้แต่หน่อยเดียว ยางแทบสิบ่สึกเลยนะครับเป็นรุ่นปรับฐานล้อเป็นขยายฐานล้อมานิดนึงครับขยายฐานล้อได้นะครับ ช่วงล่างใสกิ้งเลยครับคันนี้บ่ต้องห่วงเลยผมว่าคันนี้น่าจะสภาพดีสุดแล้วนะครับในตอนนี้ ราคาเงินสด 570,000 บาทนะครับ 570,000 บาท อันนี้หักส่วนลดแล้วเรียบร้อยครับ 570,000 บาท ดาวเริ่มต้น 65,000 บาทครับงวดย่อย 2,000 งวดใหญ่ 107,000 บาทนะครับงวดใหญ่ 107,000 งวดย่อยเดือนละ 2,000 นะครับผ่อน6 ปีครับอุปกรณ์ได้ฐานหน้าแล้วก็ฐานหลังตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่างามสุดแล้วในตอนนี้สำหรับ L50 นะ คันนี้เนี่ยดีสุดแล้วนะครับ สภาพดีงามครับ ดาวเริ่มต้น 65,000 ครับคันนี้ดาวไลท์ครับจากดาว 100,000 บาท <laughs> ดาวสูงครับผมก็เลยลดได้อยู่ 65,000 ครับสำหรับคันนี้เด้อ ครับสนใจติดต่อเข้ามาเลยครับ 0610244343 ครับ รถงามๆเลยนะครับผม ปี64ครับ สภาพใสๆเลยนะครับผู้ใดสนใจติดต่อเข้ามาเลย 0610244343 แอดไลน์ได้โทรมาสอบถามด่วนๆเลยนะครับผม นี่ มาอีกขั้นครับเดี๋ยวมาเปรียบเทียบกันตัวนี้กับปี64คือกันครับ 2,391 ชั่วโมงนะครับปี64คือกัน 2,391 ชั่วโมงข้างล่างกับบ่มีซ่อมบ่มีหยังหรอกเดิมๆยางกะ อยากสึกจักหน่อยครับยางหลัง ยางหน้านี่ก็ใกล้เบิดแล้ว คันนี้น่าจะเปลี่ยนยางมาแล้วนะครับทั้งหน้าทั้งหลังเปลี่ยนยางมาแล้ว ราคาเงินสด 560,000 บาทครับ 560,000 บาทดาวเริ่มต้น 65,000 คือกัน ดาวน์ส่ำกันครับ งวดวันนี้งวดย่อย 2,000 งวดใหญ่ 105,050 บาท 105,000 คันนั้น 107,000 เนาะ งวดใหญ่ต่างกันแค่ 2,000 งวดย่อยส่ำกัน ดาวน์ก็ส่ำกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้ราคาถูกกว่างวดก็เลยน้อยกว่านิดนึงนะครับ ไอ้กะเพิ่งมาเลยครับ สองคันนี้กะเพิ่งมาเลยนะครับ จองแล้วทางร้านตรวจเช็คปรับสภาพให้ใหม่นะครับ พร้อมใช้งาน เก็บสีเก็บรายละเอียดใหม่อีกนะครับผม เบาะขาดอิหยังแตกกะเปลี่ยนให้ใหม่เบิดนะครับผม ครับ สนใจคันใดติดต่อเข้ามาได้เลยครับ 061 024 4343 ครับ 061 024 4343 นะครับ บ่ว่าสิเป็น 40 50 แรง สอบถามได้นะครับเด้อ เพราะว่าผมก็อัปเดตไปเรื่อยๆ เพราะอาจจะถ่ายบ่ทันเนาะครับ ช่วงนี้ก็รถที่ประมูลก็เข้ามาน่าจะเบิดแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวจะมีอีกอยู่ครับผม เดี๋ยวจะหาถ่ายให้อีกนะครับเด้อ เดี๋ยว <laughs> ช่วงเช้าๆ นี้ถ่ายคลิปแล้ว เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ว่าผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาด่วนๆ นะครับเด้อ สวัสดีครับ